เอ่อสวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ เขาใหญ่ครับผม เอ่อ บ้านชีสเค้กครับตอนนี้จะไปกินอาหารเช้ามาวันใหม่ลูกเร็วเดินมา เอาเอาเดินไปไหน มา ลองเดินมา เดินมาเดินมา ครับผม นะครับมาแล้วนี่นะครับ
พ่อต้น
จ๋าอะไร
ฟังเราก่อน
ครับผมครับมาลูกมาขนมปังเร็ว
พ่อต้น พ่อต้น
เอออย่าอะไร หึ
ตอนที่กินอาหารเช้าเสร็จแล้วพาไม่ไปเล่นสนามเด็กเล่น
เอออ่ะมา หนูกินอะไรลูก
นี่อย่าง แนวขีบบอก
อืม ขนมปัง แกะได้ไหมแกะให้หน่อย แกะแกะ โอ้แกะ อ่า ให้วันใหม่แกะให้ครับตอนนี้อ่า อืม อืม อืม
อันนี้อย่าง
เอาแกะดึงดึงตัวนี้ด้วยดึง
ครีมแพนเค้ก
เออดึงตัวนี้ด้วยดึง ดึงนะ <laughs> เออ
แผ่นนี้
จะเอาแผ่นนี้บะนี่เอามาใส่ตรงนี้ นี่ อืม ไป นั่น
พ่อต้นอันนี้ครีมอย่าง
อันนี้เป็นนมครับ อันนี้เป็นนม
ครีมแพนเค้ก
อืมเป็นนม
ครีมแพนเค้ก
มีข้าวผัดกับข้าวต้มอะค่ะ
อ๋อเอาหนูหนูเอาอะไรลูก
ข้าวผัด
อ๋อน้องเขาเอาข้าวผัดผมเอาข้าวต้มครับผมแล้วก็ น้อง <laughs> น้องจะเอาข้าวผัดหรือข้าวต้ม เอาครับต้มสองแล้วข้าวผัดหนึ่งหนูเอาข้าวผัดใช่ไหมลูกโอเคครับครับผม อ่ามามากินโอวัลติน โอวัลตินนี่ โอวัลติน
มีอะไรบ้าง
นี่ก็จะเป็นโอวัลตินตัดตัดซองโอวัลตินหน่อยหนูเอาโอวัลตินใช่ไหมลูก
ไม่เอาโอวัน
เอาให้แม่น้องอ่ะตัดโอวัลติน
นี่อย่าง
อ่า
ไม่สิเอาวุเทล่ามาทาขนมปัง
ไหนมันคืออะไร นุชนุชเทล่ามันคืออะไรนี่
วุเทล่า
อ๋อ
ที่ทาขนมปัง
อ๋ออ่า
อันนี้เป็น เนยทาขนมปัง
ไหนไหนโชว์ อืมอันนี้เนยทาขนมปัง
ใหม่จะทาบูเทราก่อนแล้วก็จากนั้นก็จะตาม
อืม อืม
แล้วก็ ทาอันนี้ก่อน
อืม
แล้วก็จากนั้นข้ามกินขนมปังไม่อิ่มก็จะทาอันก็จะปิ้งขนมปังแล้วก็จากนั้นก็จะทาครีมตัวนี้
เออรู้จักด้วยวุฒเทล่าว่าสันนุเทล่ามันคืออะไรยังงงๆอยู่
กับเนยทาขนมปัง
นี่ เขาบอกเป็นยาอาจจะไปทาเนยทาขนมปัง อืม
เออ อันนี้ก็แยมสตรอเบอรี่แยมสตรอเบอรี่
เอาไม่ไม่กินไม่กินขนมปัง
อ๋อนี่ไง
แยมส้ม
ได้เลี้ยงขนมปัง
อุ้ย เอาเอาแล้วบ่
ใส่ ก็ต้นขีบของไมก่อนนะ
อืม ใส่อีก
ก็ต้อง
แน่
ของก็ต้นมันสอนก็ของไม่เอา
เอาอันเดียวบ่หนูเอาอันเดียว
ไม่เอาอันเดียว
อะไรนี่เครื่องอะไรนี่
ทำไมไม่อิ่มเลยจะเอาสองอัน
อ๋ออันนี้สองอัน เอาอีกไหม มีอยู่สองเครื่อง น้องเอาโอวัลตินไหม
เอา
เอาอยู่ก็แกะเอา
ในละแก้ว แก้ว
นี่เลย
ก็ต้นขีท่าขนมปัง
ก็แกะออกมาทาติละ ไหนนี่บอก เนี่ยหาช้อน
กินดูดิ
นี่ เป็นยังไง
อืมอร่อย
อืม เอาตัว โอ้มันเป็นช็อกโกแลตเนาะ ช็อกโกแลตใช่ไหมลูก อืม
ขยะอยู่ไหน
อืม จัดอาหารเช้า อืม นี่แหละ โอเคอู้ใหม่ทาเลยลูก มุตเตล่านุเตล่าเห็นไหม เก่งๆอืม
ช้อนกาแฟนี่บ่
อืม อืม เก่งจังเลยทำเป็นด้วย อืม
เราไปนั่ง ตรงไหนปะ
นี่ไงก็โต๊ะตรงนี้ไง
โต๊ะเตียง
โอ้ย
เออ
นั่นปะ
เออ ก็นี่ไงทั้งหมดเลยนี่กินได้หมด
เราเราจะนั่งตรงไหนดี
กินได้หมดสดชื่น
นี่ที่เขาจัดให้ไงเห็นอยู่บ่ เขาบอกเอาขนมปังไปนำเลย ทาเนยดิ นี่ นี่เนยกับมีแต่นี่น้อง
เนี่ย
นี่นี่น้ำมันเสียเนาะนี่ นี่เนย
ปิดขนมปังเขาไว้นะ เขาไม่ปิดไว้ก่อน
นี่โอเคครับ
โทษค่ะ
นี่ไข่ดาวมาแล้วครับผม อาหารเช้าของเรานะครับ มี ข้าวผัดนะครับ ก็จะมีข้าวต้มครับผมนี่แหละ อ่า โอ้โห
อุ้ยมีกุ้งด้วย
ไหนลูก
เอาเสร็จเลย
อุ้ยมันไหม้แล้วนะไปดึงออกเลย อ่า โอเค ไหม้แล้วมั้ง
ที่พักนี่แบบอาหารก็ดีกว่าพูลวิลล่าอีกเนาะ
ใช่ไหม อืม เอาอีกไหมขนมปัง
ไม่ไม่
พี่เอาด้วย
เอาลูก
บรรยากาศดีจัง
อืม
มาลูกมากินข้าว อืม
บรรยากาศดีมาก
เปลี่ยนมุม ครับ โอ้ดีน่ารัก
เดี๋ยวพี่ขอสักภาพได้ไหมคะ
ครับผม
ขอสักภาพ
ครับ
ให้น้องนั่งครบกันค่ะขอสักภาพ
อ๋อครับ พอดีเลยนะ
น้องก็ไปกดน้ำ
อันนี้ขอภาพหนึ่งลงเว็บได้ไหมคะลงให้เจ้าพี่อะค่ะได้ค่ะ
อ๋อได้ได้ได้ครับผมได้ได้ครับ นี่ครับผมพี่เขาก็จะสัมภาษณ์มาลูกมามานั่ง
ไม่มานั่งลูก ระวังกล้องก่อนเลย
เอาวางกล้องอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
มืดจังเลยนี่
มัน
แตกจ้า
มีกุ้งด้วย
โอ้ ย
อืม
Cheers
อืม
อืม
แก้วทำไมเธอเลอะจะไม่ออกจากเฟรมขึ้นมาสิ
เอาข้าวต้มไหม
ไม่เอา
อืม
ไม่หนอไม่โบไม่โบมากินไมโล
อืม เออไม่ชอบก็เก็บ ถึงเลยถึงไม่โตสักที มอมแมม อืมสีข้าวนี่ไว้ด้วย เอาลองหน้าตัก เอาลูก
โอ้
แล้วก็มันมีแผ่นใหญ่อยู่นะ
ไม่กินข้าวต้มไหม
เขาเฮ็ดจังซี่
อืม อืมแค่ทำให้ลูกอ่ะ ไม่แต่แต่หนูโตแล้วหรอก หนูกินไม่เลอะนะเอาไว้ ว่าไง แบบดูนั่งกินข้าวแบบ มองนั้นมองได้เห็นวิวแล้วแบบ
เอากาแฟอีกก่อน ไปดี
เอาน้ำเปล่าไม่กินเลยนะ ไม่มีใครกดถูกใจเลย
อืมอืม
เอาไม่แม่ ลูกกินละ
มันเป็นเวลาช่วงที่เขากำลังเร่งรีบไปทำงานกัน ก็เลยยังไม่มีคนต้องมาเช็คกันไง มันยังไม่นิ่งไงก็มีคนอาบน้ำอะลูกมา อร่อยดีนี่ ไข่ดาวล้วนๆเลยอ๋อกัดกัดดิเออ คนเก่งของพ่อ
มันไม่สวยบ้างไม่มีใคร
โอ้ยสวยแล้วเนาะ เอานี่ไงก็มีไงนี่ไง
ตอนนั้นแหละตั้งแต่แรกสองคน
แล้วก็มี
แต่เบิ่งภาพเมื่อวาน
สวยอยู่นะนี่เพิ่งเอาลงภาพเดียว
อืม
แต่สวยเนาะ สวยอยู่เนาะ แต่ง เพิ่งเอาลงภาพเดียวอ่ะ
อืม
อู้เห็นโอ้แต่งขึ้นสวยแต่ว่านี่แต่งแล้วใช่ไหม
อยู่ในอัลบั้ม อยู่ในอัลบั้ม
นี่สวยแล้วนี่
อยู่ในอัลบั้มเยอะ
อืม อืมสวยสวย ได้ได้อยู่ สวยดีเนาะ เป็นภาพที่ perfect มากนี่สวยมากมันก็ใสดี นี่ นี่เอาภาพนี้โดดเด่นเลย อืมนี่
พออิ่ม
นั่งก่อนนั่งก่อนไม่ยกเกิด
อืมกินแล้วไปขี้
อืม สวยสวยเออ
เม็ดเขาก็
เข้าตาพี่บ่
เออ เธอทำอะไรไป
เอาเอา เขาก็ติดเขา เฮ้ย
พ่อจมูก
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
กินหน่อยเดียว
เอาอีกเอาอีกครับ
เอาอีกหนึ่งคำ
เอาอีกเอาอีกนี่ย่าว่านี่ตรง ไอโฟนก็ถ่ายรูปงามเลยกลางคืน สีสวยเนาะ โอ้มันก็งามเลย เอาเป็นปกเป็นยังไงเนาะ
ก็ต้นเอาอีกหาคำ
อืมเอาอีกหาคำตอนดูนะ
เอาลูก มันอร่อยกินเยอะๆ
หนึ่ง
กินไข่ดาวเลยอ่ะป้อนป้อนแต่ไข่ดาว ไข่ดาวกับข้าวนิดนึง อืมเดี๋ยวไปก่อนแบตจะหมดเนาะ